จ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการแยกระหว่างโรคสะเก็ดเงินกับผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะ แต่ละคนก็ถูกวินิจฉัยต่างกันนะด้วยหลากหลายแพทย์บางทีไปโอ้โหเป็นสิบสิบแพทย์นะรวมทั้งแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์สถาบันต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชนแพงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแยกนะครับระหว่างโรคสะเก็ดเงินกับผิวหนังอักเสบเรื้อรังในวันนี้นะมันจะสำคัญมากสำหรับใครที่ถูกวินิจฉัยมานานแล้วนะครับว่าเป็นสะเก็ดเงิน ว่าเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันครับ อย่างอื่นนะครับ ใครที่เป็นการที่มีผิวหนังเนี่ยที่ผิดปกติ มีผื่นนะครับ แล้วรักษาระยะเวลานานเกิน สองสัปดาห์ขึ้นไป เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวยุบอะไรก็แล้วแต่เกินสองสัปดาห์ขึ้นไปตั้งแต่เริ่มเริ่มเป็น อันนั้นคือการที่เป็นผิวหนังโรคผิวหนังเรื้อรังพูดรวมๆอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีอาการนะครับ คันปวดแสบปวดร้อนนะครับ คันยุบยิบยุบยิบเหมือนเข็มทิ่มตามผื่น หลังจากที่หยุดทายาสเตียรอยด์ฟังให้ดีนะฮะ ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ มีแนวโน้มว่าจะเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังมากกว่านะลักษณะผื่นนะครับนะเป็นปื้นนะจะยังไงก็ได้นะครับ จะเป็นตุ่มเป็นแผล เป็นปื้นนูนแดงสะเก็ดขาวไม่ขาวอะไรก็แล้วแต่นะถ้าหยุดทายาสเตียรอยด์หรือยากดภูมิ ทั้งกินทั้งฉีดทั้งทาอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับ แล้วมีอาการขึ้นมา อาการที่ว่าก็คืออาการถอนยาสเตียรอยด์นั่นเองนะอันนี้ก็คือจะมีแนวโน้มที่จะเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังค่อนข้างสูงนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ วิธีการแยกไม่ยากครับนะแต่ผมวันนี้ไม่ได้ให้ดูรูปเพราะอะไรครับ ตอนที่ผมรักษาคนไข้ไปแล้วฉีดเลือดไปแล้ววันรุ่งขึ้นมาดูแล้วเพิ่งรู้ว่าเอ้ามีเป็นบางส่วนที่เป็นสะเก็ดเงิน มีบางส่วนที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังแล้วตื่นเต้นกันโอ้โหกำลังคุยเมาส์นู่นนี่นั่นก็ลืมถ่ายรูปกันครับนะเพราะเวลาที่รักษาไปแล้วเนี่ยฉีดเลือดไปแล้ววันรุ่งขึ้นมายุบเลยครับใครที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับแล้วเคยมารักษากับผมจะทราบดีนะว่าเออฉีดเลือดไปแล้วเนี่ยมันจะยุบจริงครับในคืนเดียวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาด้วยการที่ฉีดเลือดของคนไข้ด้วยตัวเอง ฉีดเลือดของตัวเองนะครับ เข้าไปในตัวคนไข้เอง มันสามารถรักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ด้วยนะหนึ่งในนั้นก็คือของโรคสะเก็ดเงินนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาด้วยการฉีดเลือดยังไม่มีการแพร่หลายนะ รู้สึกจะมีผมเนี่ยแหละนะที่ทำอยู่นะครับแล้วก็มีการรักษาผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่รักษาอยู่ เป็นหลักเป็นเกณฑ์เลยนะใครที่มาโรงพยาบาลก็จะเจอที่โรงพยาบาลนะครับจะปรึกษาออนไลน์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการแยกระหว่างผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ยนอกจากเรื่องของอาการถอนยาสเตียรอยด์แล้วนะครับ อาจจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มาดูตรวจรักษาด้วย นะครับบางทีเนี่ยดูรูปผื่นเหมือนกัน บางทีมีอาการเหมือนกันอาจจะมีผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือสะเก็ดเงิน อยู่ในคนคนเดียวครับ นะมีมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมรักษาจริงๆแล้วเนี่ยผมจะถามโดยรวมครับนะไม่ว่าจะมาที่โรงพยาบาลหรือว่าปรึกษาออนไลน์ก็แล้วแต่ จะถามให้ละเอียด ว่ามันมีอาการทั้งตัวหรือเปล่า นะครับหรือแค่เป็นบางจุดเท่านั้น นะครับบางจุดอาจจะมีติดเชื้ออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า นะครับอาจจะต้องมีการรักษาอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปอีก นะซึ่งคงต้องถามและดูรูปหรือว่าดู ผื่นให้มันชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คืออย่างแรกนะครับก็คือมีอาการถอนยาสเตียรอยด์นะ อีกอันหนึ่งก็คือลักษณะของการที่เกิดผื่นขึ้น นะครับผื่นขึ้นอย่างไรนะครับ ถ้ากินที่ของที่แพ้ของที่แสลงของที่หวานของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้านนะครับหรืออดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยเครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววินเวียงเดินทางไกลทำงานหนักหักโหม นะแล้วทำให้ภูมิต้านทานทุนตก ผื่นก็ขึ้นพลึบทั้งตัว อาจจะมีระคายเคืองคันนิดๆหน่อยๆแล้วขึ้นบริเวณที่มันมีเสียดสีขูดขีดบ่อยๆนะครับเช่นศอก ด้านนอกนะครับ เข่านะหน้าท้องนะนอนคว่ำกลิ้งไปกลิ้งมาหลัง ก้นนะครับไอ้ที่มันขูดขีดเสียดสีบ่อยๆอันนั้นคือลักษณะของการเป็นสะเก็ดเงินครับ แล้วขึ้นต้องขึ้นทั้งตัวนะ ไม่ได้ขึ้นเป็นกระหย่อมนะครับ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหัวนะตรงตามตัวไม่เป็นไม่ใช่แล้ว นะครับมันต้องขึ้นทั้งตัวทีเดียว นะอันนั้นเป็นลักษณะของโรคสะเก็ดเงินนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ขึ้นที่เท้ามั่งที่ขามั่งนะครับตามตัวก็ไม่มี ขึ้นหน้ามั่งนะครับมีมือมั่งนะครับที่อื่นไม่เป็นนะหรือเป็นที่หัวนะเจอกันบ่อยๆเนี่ยที่หัวนะที่อื่นไม่เป็นมันจะเป็นสะเก็ดเงินที่หัวอย่างเดียวได้อย่างไร เพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นโรคที่มันเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่เป็นทั้งตัวครับ นะมันเกิดจากการที่มี ภูมิต้านทานเพี้ยน นะทำให้มันมีการผลิต สร้างผิวหนังหนาตัวขึ้นเรื่อยๆและมีสะเก็ดปกคลุม นะแล้วเวลาที่อันที่สาม จะแยกก็คือ ถ้าทาสเตียรอยด์ยากดภูมินะทั้งยากินยาฉีดยาทาที่เป็นสเตียรอยด์หรือเมโทเทรกเซตก็แล้วแต่ ผื่นยุบ นะสะเก็ดเงินนะผื่นยุบดีจังเลย นะครับ เสร็จแล้วไปเจอสิ่งกระตุ้นที่ทำให้ภูมิต้านทานคุณตกที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ แล้วยังไงครับผื่นก็เห่อพรึบขึ้นมา ทั้งตัวเหมือนกัน เร็วด้วยนะภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยโหแทบจะขึ้นทั้งตัวเลย นะครับแต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง นะมันจะค่อยๆขึ้น ทยอยขึ้นทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย ร่วมกับมีอาการที่เยอะกว่าสะเก็ดเงินครับ อาการที่เยอะกว่าคืออะไร อ้าวคันยุบยิบยุบยิบนะครับปวดแสบปวดร้อนนะครับคันคะเยอนะเหมือนเข็มทิ่มตามผื่นนะบางคนบอกทุรนทุรายทรมาน บางคนเป็นแผลแตกมีน้ำเหลืองเยิ้ม นะน้ำเหลืองไหลหรือซึมออกมา อันนั้นคือเป็นลักษณะของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับบางคนคุณหมอก็บอกแล้วอ๋อเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง เป็นแบบแพ้เหงื่อ มีบางคนบอกงี้นะ แพ้เหงื่อยังไงครับเหงื่อออกที่อื่นไม่เห็นมีผื่นขึ้นเลย มันขึ้นเป็นบางจุดแค่นั้น นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่แพ้เหงื่อมันต้องขึ้นทั้งตัวสิครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเป็นคำบอกที่แบบปลอบใจคนไข้ ว่าอ๋อมันไม่หายหรอกตราบใดที่คุณยังเหงื่อออกอยู่ นะเพราะเหงื่อออกบางทีมันจะทำให้คันมากขึ้นนะครับคุณหมออาจจะบอกอ๋อแพ้เหงื่อ นะก็เลยได้ยาสเตียรอยด์ยากดภูมิมารับประทานต่อนั่นเองนะ บางคนบอกแพ้แดด เอ้าไอ้ที่ไม่โดนแดดทำไมมันมีผื่น เออลองลองย้อนถามกับหาคุณหมอด้วยนะว่าเออมันมันใช่จริงหรือเปล่า นะครับมันเป็นตรรกะอะไรที่มันป่วยหรือเปล่านะครับมันไม่ใช่นะเพราะเวลาที่โดนแดดมันก็ต้องขึ้นที่หน้าที่หัวหรือว่านอกร่มผ้าถูกไหม ที่มันโดนแดดนะ แต่ว่าในร่มผ้าก็ยังเป็น อ้าวมันก็จะแพ้แดดได้ยังไงหรือว่าทั้งแพ้ทั้งเหงื่อทั้งแดด <laughs> เออเอาเหมาไปเลยนะบอกอ๋อเหงื่อออกนะ ก็เลยแพ้เหงื่อ อ้าวโดนแดดก็มีผื่นขึ้นก็เลยแพ้แดดอย่างนี้เป็นต้นนี้หรือเปล่า นะบอกอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าหรือว่า หนักๆไปเข้า อ๋อมันลามไปทั้งตัวแล้วตอนนี้อ๋อมันรักษาไม่หายนะเลยบอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน อย่างนี้หรือเปล่าครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาของคุณหมอแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะแต่หลากหลายก็คือที่หลายๆสถาบันหรือว่าสถาน โรงโรงพยาบาลเนี่ย รักษาคล้ายกันครับ ก็คืออะไรฮะอ๋อเอายากดภูมิไปกินยาทาไปกิน นะครับแล้วก็เอาอะไรไปฟอกตัวนู่นนี่นั่นครับบางที่ก็อาจจะบอกว่าอ๋อไปรักษาทางอื่นได้แพทย์ผสมผสานแพทย์ทางเลือกอย่างอื่นได้นะครับไปนอนใบตองได้ นะครับใช้สมุนไพรได้อย่างอื่นนะไปฝังเข็มอย่างอื่นได้ นะมีนะครับนะคนไข้ผมมีเยอะหลากหลายมากเลยนะไปรักษาในแนวทางที่แบบแปลกๆมานะเป่าน้ำมนต์พ่นน้ำหมากนะครับแล้วก็ไปจิ้มเอากล้วยไปจิ้มไอตัว กำมะถันมากิน มีมาแล้วนะครับแล้วก็หลากหลายมากนะจะอาบโอ้โห ดูแลแล้ว เหนื่อยนะเหนื่อยแทนนะครับบางคนคนไข้ผมเนี่ยเป็นมาตั้งแต่อะไรฮะ ตั้งแต่เป็นเด็กๆจนกระทั่งตอนโตเนี่ย รักษาหมดเงินไปไม่ใช่รถเป็นหลายๆคันนะครับแต่บ้านหลายๆหลังเลยครับ เป็นหลักสิบล้านก็มีนะครับที่มารักษากับผมอยู่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำตามอย่างที่ผมบอกเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รักษาเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือสะเก็ดเงินแล้วเนี่ยต้องวินิจฉัยให้ชัดเจน นะว่าเป็นสะเก็ดเงินหรือว่า ผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะผิวหนังอักเสบเรื้อรังมันก็จะมีหลากหลายชนิดนะซึ่งต้องมาตรวจแล้วก็มาคัดแยก เพื่อจะได้รับการรักษาที่เหมาะสมนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ ไปรักษาที่อื่นแล้วนะครับแล้วยังไม่ตอบโจทย์นะก็ต้องหา ทิศทางที่เหมาะสมนะครับคุณสามารถเลือกนะในการรับการรักษาอย่างอื่นได้นั่นเองครับ เอาละครับประมาณนี้นะเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังกับสะเก็ดเงินนะ มีวิธีการแยกอย่างที่ผมบอกไปแล้วกันแล้วใครที่เป็นอยู่นะหรือว่ารู้จักคนที่เป็นนะครับฝากกดแชร์แล้วก็กดไลค์แล้วก็ส่งไปให้คุณที่คนรักคนที่คุณรู้จักด้วยเพื่อจะได้แยกกันให้มันชัดเจนว่าเอ้ยไปถูกทางหรือเปล่านะครับผมอาจจะเป็นคนที่สะกิดต่อมเอ๊ะ ว่าเฮ้ยเอ๊ะมันใช่เหรอ มันจริงหรือเปล่านะครับตามที่คุณรักษาอยู่เนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นสะเก็ดเงินอย่างที่คุณบอกหรือว่าคนอื่นบอกก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตรวจให้ดีนะครับว่าเป็นอะไรกันแน่นะโดยใช้ สติปัญญาแล้วก็ความตรึกตรอง ใคร่ครวญคิดให้ดีนะผม เป็นคนสะกิดต่อมเอ๊ะของคนหลายๆคนมาแล้วนะครับแล้วก็มีคนหลายหายขาดไปหลายคนแล้วเหมือนกันนะบางคนเป็นมาสามสิบปีก็มีนะครับแล้วก็โอกาสที่คุณหมอนะครับมาบอกว่าที่อื่นนะหมอที่อื่นบอกโอ้ไม่หายหรอกต้องเป็นไปตลอดชีวิต เพราะอะไรฮะบอกเป็นสะเก็ดเงิน นะ ปรากฏว่าผมมารักษาไปแล้วก็มีหายขาดไปแล้วนะครับ แล้วผมบางคนนะผมจะท้าทายคนไข้นะครับ บอกว่าคุณหมอที่มาบอกให้เสียกำลังใจเนี่ย รู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวสิ้นหวังเนี่ย ถ้าหายขาดแล้วเนี่ย สามารถกลับไปบอกคุณหมอได้นะครับ ว่านี่ไงไหนคุณหมอบอกว่าไม่หายขาดนี่ไงฉันหายขาดแล้วผมหายขาดแล้ว นะฝากไปบอกคุณหมอได้เลยแต่ห้ามมาบอกว่ามารักษากับผม แค่นั้นเองนะเพราะว่าบางคนเนี่ยผมเข้าใจคุณหมอเขาดีนะ บางทีเขาจะเสียความรู้สึกนั่นเองนะในการที่จะไปเหมือนไปรับเขานะครับแต่เราจะไปเตือนเขาว่าอย่าไปบอกแบบนี้กับใคร ที่ทำให้ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจในการรักษา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเตือนสตินะในการ คุยกันเฉยๆนะไม่ได้ไปต่อว่าอะไรนะครับเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาแล้วถือว่าให้ผ่านไป นะครับแล้วก็จะไปเจอสิ่งใหม่ต่อไปในอนาคตซึ่งการรักษาโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือว่าจะเป็นสะเก็ดเงินก็แล้วแต่ที่ผมรักษาอยู่ทุกวันนี้ เป็นการรักษาจากตัวคนไข้เอง นะหายจากตัวคนไข้เอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมีส่วนในการหายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะหายจากตัวคนไข้เองซึ่งผมจะแนะนำวิธีการในการที่จะเดินไปสู่จุดหมาย แต่เส้นทางในการเดินคือใครเดินครับ คนไข้ครับ <laughs> ผมบอกวิธีนะให้ยาปรับยาหยุดยานะกว่าจะหายขาดนี่ส่วนใหญ่จะต้อง ได้รับการทดสอบก่อน ถ้าทดสอบแล้วผ่าน นะถึงจะหยุดการรักษาได้อันนั้นเรียกว่าหายขาดครับผมก็จะมีตารางผมนะในปฏิทินนะว่าเออคนนี้นัดวันไหนเพื่อทดสอบ แล้วก็ต้องไปติดต่อติดตามดูว่าเออทดสอบแล้วผ่านหรือเปล่า นะถ้าผ่านนะผมก็จะบอกคนไข้ว่าอ๋อ อันนี้หายขาดแล้วนะครับนะไปทำติ๊ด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 อย่างนี้เพื่อจะได้ไม่กลับมาเป็นซ้ำนะแล้วก็ ให้ขอบคุณตัวเองที่หน้ากระจก นะขอบคุณนะที่ทำตามอย่างที่หมอบอกได้ นะทำให้หายขาดจนถึงทุกวันนี้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะผมจะบอกอย่างนี้เสมอนะครับหลายๆคนจะบอกบอกโอ๊ยมาขอบคุณผม นะถ้าไม่เจอผมเอออาจจะมีส่วนนะก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไง นะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในส่วนในการที่ผมช่วยรักษา นะแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นจากตัวคนไข้เองนะบางคนจะงงเอ๊ะมันเกี่ยวยังไงวะเนี่ย ทำไมคนไข้มันมีส่วนในการหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอายกตัวอย่าง นะ สมมุติว่าแพ้ข้าว นะแล้วผมบอกอ๋อให้งดทานข้าวนะครับ คนไข้งงเฮ้ยกินข้าวมาตั้ง สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว หมอเป็นใครแล้วจะให้มาหยุดข้าวที่เขาชอบกิน อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ต้องการจะหาย มันทรมานพอแล้ว หมอบอกมาเถอะ ทำอะไรได้หมดทุกอย่างเลยเออเนี่ยนี่แหละ คนไข้แบบนี้แหละครับจะหายขาดแล้วก็ผมก็ต้องการจะรักษาคนไข้แบบนี้ครับ แนะนำอะไรไปทำหมดเลยเพื่อต้องการที่จะหายขาดจากโรคที่มันเรื้อรังแล้วก็ทนทุกข์ทรมานนะครับบางคนมีมาร้องไห้ต่อหน้าผมนะบอกโอ้โหหนูยังเป็นสาวหนูหนูไม่กล้าไปออกเดท มีแล้วนะครับนะ แล้วก็มันเสียความมั่นใจ นะครับนะผมก็ รู้ซึ้งถึงความที่คนเป็นโรคนี้นะครับแล้วเป็นไม่ใช่แค่นิดเดียวนะครับเป็นทั้งตัว นะเวลาออกไปสู่สังคมเนี่ยก็จะโดน มองแล้วก็ดูบางคนบอกเออจะเหมือนแบบดูแล้วรังเกียจอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะมีผลต่อจิตใจได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนนะครับที่ไม่ไหวแล้วนะครับผมก็จะถามคนไข้นะครับกลับไปเลยนะทุกคนที่มารักษานะครับ ต้องการหายขาด หรือแค่บรรเทา นี่ผมถามอย่างนี้เลยครับถ้าต้องการหายขาดนะครับห้ามซื้อยาทานเอง นะครับแล้วก็ทานยานะครับที่ผมให้ไปหรือแนะนำไปเนี่ยจนกว่าผมจะทดสอบ ถ้าทดสอบแล้วผ่าน ถึงจะหยุดการรักษาได้อันนั้นเรียกว่าหายขาดนะนี่ผมจะบอกทุกคนนั่นเองครับ เอาละครับประมาณนี้นะเรื่องของวิธีการแยกนะครับเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังแล้วก็สะเก็ดเงิน นะประมาณนี้นะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อลงลึก นะในการที่จะเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง มีลักษณะแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ แล้วที่หายขาดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมอาจจะมีรูปแล้วก็มานำเสนออีกทีหนึ่งนะอาจจะโชว์ใน iPad นะครับที่เป็นรูปก่อนหลังให้ดูแล้วกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวตอบคำถามหน่อยเนาะใน ช่องสีฟ้านะก็สามารถตั้งคำถามมาได้นะครับ ป้าเบนนะสวัสดีครับ คุณแสงล่านะบอกสวัสดีค่ะคุณหมอดูแลสุขภาพด้วยนะคะครับผม นะอาจจะเป็นข่าวที่ มีนัก นักข่าวเนาะท่านหนึ่งที่อายุสามสิบห้าปีแล้วก็เกิดอาการไหลไหลตายนะหรือว่าเสียชีวิต ขณะหลับ นะ จริงๆแล้วผมมีข้อมูลอะไรที่มากกว่านั้น นะแต่ผมอาจจะออกอากาศไม่ได้นะเอาที่ฟังไปตามหลักงานวิจัยแล้วก็หลักตามวิทยาศาสตร์ไปก่อนแล้วกันนะ คุณสลาวุธบอกว่าสิบสี่ธันวาอยู่ไหมอยู่ครับนะที่โรงพยาบาลนะมาเก้าโมงถึงบ่ายสามนะครับไม่เกินนี้นะ ส่วนเดือนธันวานี้ผมจะหยุดนะครับบอกไว้ก่อนเลยก็คือวันที่ห้า หก เจ็ด นะซึ่งไม่กี่วันนี้แหละนะก็จะหยุดไลฟ์วันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด แล้วก็เป็นไลฟ์อีกทีหนึ่งวันที่แปดนะถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ผมจะหยุดไลฟ์นะแล้วก็ใครที่รักษากับผมอยู่สามารถถามได้นะถามช่วงไลฟ์สดนะมีอะไรตั้งคำถามได้เลยเปิดโอกาสให้ถามได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ใครที่จะถามก็ บอกนิดนึงนะว่าเออรักษากับคุณหมออยู่นะ แล้วหยุดอีกทีช่วงปลายเดือนนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ของเดือนธันวาครับ ไม่อยู่เนาะ คุณวนิดาบอกสวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีครับ คุณสลายุทธ สลาวุธบอกว่ายายังไม่หมด แต่จะไปหาหมอก่อนครับ อ๋อครับนะ คุณพิชาญเนาะสวัสดีครับ คุณวนิดาบอกว่าลืมถามคุณหมอ หนูผมร่วงช่วงที่รักษา ประมาณร้อยเส้นต่อวันผมร่วงผิดปกติไหมคะ ผมบางลงแต่มีผมขึ้นมาใหม่ค่ะ อันนี้ต้องถามนะครับว่า มีผื่นที่หนังศีรษะหรือเปล่า ถ้ามีผื่นที่หนังศีรษะการหลุดร่วงตรงผื่นเป็นปกติครับ มันเหมือนเป็นการผลัดเซลล์ผิวใหม่นะ แต่ถ้าเกิดว่าร่วงตรงบริเวณอื่นที่ไม่มี ผื่นหรือว่ารอยโรค อาจจะเป็นลักษณะของการที่ มีผลข้างเคียงจากการรับประทานยาครับนะอันนี้ต้องต้องมาบอกผมอีกทีในรอบหน้าแล้วกันนะ ผมไม่ทราบว่าคุณวนิดาเนี่ยจะ ปรึกษาอีกทีเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวผมอาจจะได้ปรับเปลี่ยนยาไปให้ครับ คุณ กิสุ นะมัน อ่านผิดขออภัยนะครับ เอ่ออยู่โรงพยาบาลชัยอรุณเวชการจังหวัดพิจิตรครับนะ คุณอุศนีนะสวัสดีครับ คุณปอยสวัสดีครับนะ เอาละครับไม่มีใครถามอะไรแล้วก็เดี๋ยวทยอยปิดไลฟ์นะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีผิวหนังอักเสบเรื้อรังแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมานำเสนอในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับใครที่ดูผมอยู่นะปัจจุบันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะ โอเคครับวันที่สิบสี่ธันวาเจอกันนะคุณคุณวนิดาเนาะ ใครที่ดูผมอยู่นะปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ